ฟาร์มลมนอกชายฝั่ง ใหญ่ที่สุดในอเมริกา วันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ในด้านพลังงานสะอาดของนิวยอร์ก หลังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค LONG ISLAND ได้รับการอนุมัติให้เดินหน้าสร้างฟาร์มลมนอกชายฝั่ง ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา Deepwater Wind กำลังจัดสร้างฟาร์มกังหันลม 90 เมกะวัตต์ ใกล้กับ South Fork Peninsula ของ LONG ISLAND โครงการมูลค่ากว่า 25,900 ล้านบาท จะผลิตกังหันลมราว 15 ตัว เพิ่มความสามารถในการผลิตพลังงานให้กับที่อยู่อาศัยถึง 50,000 ครัวเรือน กังหันแต่ละตัวจะมีความสูงราว 183 เมตร และจะถูกเชื่อมต่อกันด้วยสายเคเบิลใต้ทะเลไปยังสถานีไฟฟ้าย่อยในอีสต์แฮมป์ตัน การก่อสร้างอาจจะเริ่มต้นขึ้นได้ในปี 2019 และเปิดใช้งานได้จริงในปี 2022 โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ของท่านผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กเพื่อทดแทนการผลิตไฟฟ้า50%ของรัฐด้วยพลังงานหมุนเวียนภายใน 13 ปีนี้